สวย ตอนเราวิ่งขึ้นนี่เหรอจะเหนื่อยนะเนี่ย ลงไม่เท่าไหร่
ตอนลงแล้วสนุกใช่ไหม
อีตอนขึ้นนี่เหรอ
ดอกอะไรเนี่ย
ดอกซากุระ
สวย <coughs>
สวยจังเลยอ่ะ โอ้โห โห ดอกไม้บ้านสวยจังเลยบ้านแถวนี้ ไปเดี๋ยวตอนขึ้นเนี่ยเหอะเดี๋ยวเหอะ <laughs> ตอนแล้วตอนลงก็สนุก โอ้ย สวยอะค่ะ Nottingham โอ้ยอยากมีตังค์ซื้อบ้านสักหลังแถวนี้ ชอบ บ้านนี้ขาย บ้านหลังนี้ขายสวยจัง มีตังค์ซื้อสักหลังเนาะ โอ้ย แถวคนแถวนี้สายแคมปิ้งแน่เลยมีรถแวน รถไอเนี่ยแคมปิ้งอะ รถนอนอะ ดู <laughs> พี่หลินไปนู่นละไม่ไหวเดี๋ยวตอนเดินขึ้นมาตายแน่เลยเจี๊ยบ อย่าลงไปลึกนะพี่หญิง เดี๋ยวเดินขึ้นไม่ไหว <laughs> สวยค่ะ อันนี้สวยจริงๆ บ้านคนมีตังค์นะคนแถวนี้ ดูสิ <laughs> โอ้ยซากุระสวยจังเลยค่ะ ไปฝั่งนู้นก็ได้ค่ะ ตานี้ขึ้นแล้วค่ะ <laughs> ขาขึ้นค่ะ ดูซิว่าจะเป็นไง เราจะไปอันนี้เหรอ
ตรงไปเนี้ยแล้ว
มันจะทะลุกันเหรอ
เดี๋ยวเราจะ ทะลุกันแล้วขึ้นไป
อ๋อ โอเค พี่หลินไม่พาหนูหลงนะ
ไม่หลงหรอก
อุ๊ย ดอกอะไรอ่ะ สวย สีขาวสวยค่ะ Nottingham โหนี่บ้านบนเนินสวยจังเลย บ้านในฝัน โอ้ย ดูสิ ให้ดูบ้าน สวยจังบ้านคนแถวนี้ทำไมสวยสงสัยคนแถวนี้มีตังค์ ดูจากรถนะรถใหญ่ๆทั้งนั้นเลย สวยค่ะ บ้านหลังนี้สวย มันเป็นบ้านบนเนินน่ะ ชอบบ้านบนเนิน ดีเหมือนกันนะมาออกกำลังกายตอนเช้าๆ โอ้โหดูหลังนู้นสิบนเนินอีกแล้ว โอ้พี่หลินดูหลังนู้นสิโอ้โหอยู่บนเนินอะ เนาะสวยจัง บ้านบนเนินอะสวย
เนาะ ถ้าจะแพงนี่
โน่นหลังใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะแถวนี้
ดูเนี่ยขึ้นทางขึ้น
ประมาณ4ห้องนอน5ห้องนอนนะเนาะ
ทางขึ้น
ดูสิ โอ้โห
ทางขึ้นสวย
สวย โอ้โห
โหเนาะ ทำก็ทำ
โอ้โห โอ้โห แต่แบบมันเห็นวิวเนาะ
เนาะโห
พอมันอยู่บนเนินแล้วมันเห็นวิวอะดูสิ
สวยหลังนี้ยิ่งสวยด้วย
นี่หลังนี้ก็สวยนะพี่
เหมือนร้านอาหารเลยนะ
เขาทำรั้วแล้วสวยเนาะ
เหมือนเราถ้าเกิดทำร้านอาหารนะสวยเลยนะ
แพงนะเนี่ยไม่ใช่ถูกๆนะพี่
ทำร้านอาหารแล้วมันดื่มเนาะ
มองวิวใช่ปะแพงนะพี่
แพงเลย
โอ้
โอ้โห ดูสิดูก็ทำอยู่
โหสวยอะทางขึ้นดูสิ
มีที่นั่ง
หน้าบ้านโอ้โหสวยสวยสวยค่ะ
ที่นั่ง
สวยใช่
สวยมากเลย
<laughs> มาดูบ้านตกลงเรามาออกกำลังกายหรือมาดูบ้านเนี่ย
มาดูบ้าน
มาดูบ้าน โอ้โหบ้านคนแถวนี้ใช้ได้เลย
เนาะ
หลังใหญ่ๆทั้งนั้น
โอ้โห
อยากมีตังค์
ตัง สวยเลยเนาะ
ใช่มันสวย
หลังนั้นโอ้โหแบบ
สุดยอดมากเลยหลังนั้น
บ้านหลังนั้นสวยแบบ
โหหลังนี้ก็ใช้ย่อยอย่างเงี้ย
สวย
หลังใหญ่ แล้วดูสิ อยู่ข้างบนเนินนะ มองเห็นวิวสวยๆ นี่ก็สวย หลังนี้ก็สวย
เราตัดขึ้น
เราต้องเข้าตรงนี้ใช่ไหม
ที่แบบตัดขึ้นไป
จ้ะ ตัดขึ้นไป ต้องถ่ายค่ะ รู้สึกว่ามันสวย บ้านก็สวยค่ะ โห มีตัวทากด้วย Forget me not ค่ะ ใช่ปะนั่นเจ๊ว่าใช่นะ Forget me not โอ้ย สวยค่ะ ดูดูดู เจ๊ว่าใช่นะ Forget me not ปะ น่าจะใช่นะ สวยจังเลยสองสีม่วงๆ บ้านก็สวย ดอกไม้ก็สวย <laughs> พอแล้วค่ะ คนแถวนี้ก็ชอบปลูก Forget me not กันแน่เลย สวยจัง ดูดูดู ตรงนู้นก็สวย ตรงนี้ก็สวยค่ะ สวยจัง สวยจังเลยอ่ะ เฮ้ย ตอนเช้าอากาศดีจังเลย ออกมาวิ่งตอนเช้า